สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเบื่อกับการที่จะต้องเรียงไอเทมใน Inventory ให้มันอยู่ตามช่องที่เราต้องการไหมคะ ตอนนี้เราสามารถปรับตั้งค่าให้เราเก็บไอเทมชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วไปอยู่ในช่องที่เราถนัดได้ทันทีเลยด้วยนะ ทำยังไงไปดูกันค่ะ ขอบคุณการ donate จำนวน สอง บาทผ่านช่องทาง True Money Wallet จากน้องนภัสพร้อมกับโน้ต ผมมีแค่นี้ เดี๋ยววันหลังผมมาให้อีกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะ วิธีการปรับตั้งค่านะคะ กดที่ สาม ขีดทางด้านขวาบนของจอหรือกด Escape แล้วก็เลือก Setting มาที่อันที่สองที่เป็นรูปเฟือง ตรงหมวดเกมนะคะ เราจะเลื่อนลงมาดูที่หมวด Combat ค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีช่อง Prefer Item Slots นะคะ เพื่อนๆกด Config ได้เลย มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หน้านี้ถ้าต้องการจะใช้งานต้องปรับเป็น on นะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะมาปิดก็กดให้เลือกเป็น off แล้วก็เลือก apply เพื่อที่จะบันทึกค่า แต่ว่าเราต้องการใช้งานมันนะคะ ก็ปรับเป็น on ทีนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็น load out slot หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คือ load out ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครต้องการให้อะไรอยู่ในช่องไหนก็สามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยของทรายช่องแรกเนี่ยเป็นปืน เอส เอ็ม จี ช่องที่สองเป็นปืนลูกซอง แล้วก็ปืนกล Utility ก็จะเป็นพวกของแบบของเบตเตอร์เลตต่างๆค่ะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น consumable item ก็จะเป็นของที่กินได้ เช่นพวกเกราะยา ไอเทมอาหาร แล้วมันมีอะไรให้เราปรับได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมากดดูที่ slot หนึ่ง แล้วกันนะคะ ทุกอันน่ะมันเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะปรับอะไรให้ไปตรงไหนมันจะมี เอส เอ็ม จี นะคะ Pistol นี่ก็คือปืนพก แล้วก็ Sniper slash bow อันนี้ก็คือปืน snipe หรือว่าธนู แล้วก็ Launcher จะเป็นพวกปืนยิงระเบิด Utility นะคะ เป็นของเบตเตอร์เลตอย่างในภาพที่มันกำลังกระพริบนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน เบ็ด แล้วก็ระเบิดมือ ส่วนไอเทมอย่างปืนสแกนเนี่ยก็จะนับเป็น Utility ด้วยเช่นกันค่ะอันต่อไป consumable item อันนี้ก็เป็นไอเทมที่กินได้ และอันนี้ unassigned ก็คือไม่ได้กำหนดว่าช่องนี้จะได้อะไรเป็นพิเศษ ถ้าสมมติว่าได้เป็นปืนใช่ไหมคะ แล้วปืนเนี่ยมันดันไม่เข้ากับช่องไหนเลย อย่างเช่นทรายไปหยิบเป็นปืนสไนก็ได้นะคะ ถ้าหยิบปืนสไนมาเนี่ยมันจะไม่เข้าที่ช่องที่สอง ไม่เข้าช่องที่สาม สี่ ห้า ไม่เข้าเลย มันก็จะมาเข้าช่องแรกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติไปเก็บปืนที่เป็นปืนกลมา มันก็จะเข้าช่องที่สามเลยค่ะ ก็สำหรับวิธีการปรับก็มีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดที่ apply ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ save นะคะ บางคนตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด escape ออกไปเลยไม่ได้นะ อ่า ต้องแบบนี้นะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆซื้อสินค้าด้วย V-Bucks ทรายก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อย เพื่อเป็นส่วนที่ช่วยให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ หรือถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอ และถ้าเกิดว่าใครมี PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่างของคลิปทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน สวัสดีค่ะ